สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมวันนี้ทุนพันห้าขอต่อกับสาวถ้ำเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่า Sweet Bonanza สักหน่อยนะท่านผู้ชมจะมาซื้อ free game แล้วก็หนีไปกินข้าวละ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดวันจัดให้นะคุณผู้ชม มาขอจัดแบบสวยๆเลยแล้วกันมา มาเพื่อนขอใส่ไม่ยั้งละท่านผู้ชมงานนี้มีเฮแน่ๆเดี๋ยวได้เจอบอกไว้เลยเล่นมาตั้งนานละ หงุดหงิดด้วยประเด็นมาขอประเดิม bet แรกกันไปก่อนท่านผู้ชมมา มาท่านผู้ชม free game แรกจะได้ไปถึงไหนเอ่ย ชึบ เริ่มเงียบแล้ว มาเพื่อน โอเค โอเคเพื่อน คูณน้อยไป มา รูปแบบ รูปแบบอะไร ใส่ให้ไม่ยั้งเลย อือขาดทุนแน่ๆดูทรง อือของมันแน่มาตลอดนะผู้ชม ขาดทุนเราก็มีหน้าที่ซ้ำเลย ถ้ามันยัง ขาดทุนอีกดอกที่สอง มันก็ควรรู้แล้วแหละว่าคนแบบเราอ่ะต้องทำแบบไหนต่อ ใครจะอยู่ก็อยู่แอดไม่อยู่บอกไว้เลย หนีเท่านั้น มา อือหือ อือหือไม่เข้าอีก โอ้โห แบบนี้ขาดทุนแน่ๆเลย มันไม่บึ้มบั้มเลยอ่ะ อืม เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ขาดทุนตามระเบียบ เจ๊งเลยคุณผู้ชมเจ๊งละ